กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลทันทีค่ะหลังจากที่จู่ๆนักร้องชื่อดังสายเลือดไทยอย่างแบมแบมกันต์พิมุกต์ ภูวกุลหรือแบมแบมGOT7 โพสต์เดือดกลางโซเชียลหลังต้นสังกัดในประเทศไทยได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับกรณีที่มีคนบางกลุ่มค่ะเผยแพร่โพสต์และคอมเมนต์ที่เป็นอันตรายใส่ร้ายแบมแบมพร้อมประกาศดำเนินการทางกฎหมายโดยไม่มีการยอมความใดๆต้องบอกค่ะว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับตกอกตกใจและต่างสงสัยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะนานๆทีจะเห็นโมเมนต์เดือดแบบนี้ของแบมแบมกันต์พิมุกต์ถ้าไม่สุดจริงคงไม่ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพราะหลายครั้งที่ผ่านมาค่ะหากใครที่เป็นแฟนคลับของ GOT7 หรือเป็นแฟนคลับของแบมแบมเองที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานก็จะรู้ดีค่ะว่าทางด้านของแบมแบมรักและแคร์แฟนคลับของเขาเป็นอย่างมากและมักจะมีการพูดคุยตอบโต้ทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้งเพราะเขาอยากสร้างความใกล้ชิดและลดกำแพงระหว่างศิลปินกับแฟนคลับที่เคยมีตลอดก่อนหน้านี้และแน่นอนค่ะว่าเขาก็ทำได้สำเร็จค่ะแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่เกิดเรื่องราวดราม่าทางแบมแบมจะออกมา take action และปกป้องแฟนคลับที่เขารักอยู่เสมออีกทั้งเวลาจะมีโปรเจกต์หรือมีกิจกรรมในไทยแบมแบมก็จะใส่ใจและมีอะไรพิเศษมาเสริมรอยยิ้มและเติมความสุขให้กับแฟนคลับของเขาอยู่เสมอเช่นกันไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะในกรณีที่มีการอัพราคาบัตรคอนเสิร์ตหรือเห็นว่าอาจจะมีการทุจริตในการซื้อบัตรคอนเสิร์ตของคนบางกลุ่มแบมแบมเองก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวและตำหนิคนบางกลุ่มที่ฉวยโอกาสนี้ทำให้แฟนคลับของเขาต้องซื้อบัตรในราคาที่แพงเกินจริงและบางคนไม่ได้สิทธิ์ในการซื้อบัตรเพราะคนบางกลุ่มที่ทุจริตจึงไม่แปลกใจค่ะที่แฟนๆจะรักและเชื่อมั่นในตัวของแบมแบมเสมอมานอกจากนี้อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าแบมแบมนั้นเป็นไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังไกลระดับโลกเป็นคนไทยเพียงคนเดียวในสมาชิกของวง GOT7 ซึ่งแบมแบมยังพยายามสอน member ในวงพูดภาษาไทยทานอาหารไทยและเรียนรู้วัฒนธรรมไทยที่เป็นบ้านเกิดของเขายิ่งสร้างความน่ารักและทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของคนต่างชาติมากขึ้นไปอีกขั้นซึ่งเรื่องราวล่าสุดที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของแบมแบมรวมไปถึงแฟนคลับเองที่ทราบข่าวแล้วก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของศิลปินที่ตัวเองรักจนต้องออกมาโพสต์ตัดพ้อและเดือดขนาดนี้ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันโดยก่อนหน้านี้ค่ะเรื่องราวเกิดจากที่มีบุคคลบางกลุ่มหรือหลายคนเองอาจจะเรียกว่าพวกแฟนคลับซาแซงที่รักและหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวศิลปินมากเกินไป จนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าข้าวเจ้าของหึงหวงศิลปินกับคนรอบข้าง แบบไม่ลืมหูลืมตา และมักจะมีพฤติกรรมไประรานคนรอบข้างในหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ คอมเมนต์ในทางลบต่างๆ นานาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาตลอด ซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่แบมแบมคนเดียวที่โดน แต่ดาราศิลปินคนดังคนอื่นๆ ก็เคยโดนไม่ต่างกัน บางคนถึงขั้นโดนสะกดรอยตาม โดนดักรอหน้าที่พักหรือบุกประชิดตัวเลยทีเดียวค่ะ และในขณะเดียวกันก็จะมีแอนตี้แฟนที่ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะถูกกลุ่มคนพวกนี้โจมตีด้อยค่าหรือหาเรื่องใส่สีแต่งเติมกล่าวร้าย ในทางลบอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่เคยเปิดใจรับฟังความจริง ซึ่งในต่างประเทศก็ค่อนข้างรุนแรงบางรายถึงขั้นขู่เอาชีวิตก็มีค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจึงอาจจะทำให้ทางต้นสังกัดในประเทศไทยอย่าง HALOCorporation ได้ออกแถลงการณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะว่า ก่อนอื่นทางเราขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเป็นอย่างยิ่งสำหรับความรักและการสนับสนุนอย่างอบอุ่นที่มอบให้กับแบมแบมศิลปินของเรา เมื่อไม่นานมานี้ทางเราได้พบว่ามีการเผยแพร่โพสต์และคอมเมนต์ที่มีเนื้อหาเป็นอันตราย และใส่ร้ายแบมแบมอย่างไม่เหมาะสมเป็นจำนวนมากเพื่อคุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของศิลปิน ทางเราได้เพิ่มมาตรการติดตามและตรวจสอบโพสต์และคอมเมนต์ดังกล่าว และขอแจ้งให้ทราบว่าการกระทำนี้ถือเป็นอาชญากรรมอย่างชัดเจนเช่น การหมิ่นประมาทหรือการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ทางเราจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดโดยไม่ประนีประนอมหรือยอมความใดๆทั้งสิ้น เราขอให้แฟนๆทุกคนโปรดใช้ความระมัดระวังไม่หลงเชื่อข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน และขอให้การสนับสนุนของทุกท่านต่อแบมแบมเป็นไปในทิศทางที่ดีและสร้างสรรค์ ทางบริษัทจะทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของศิลปิน และสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเพื่อศิลปิน สุดท้ายนี้ทางเราขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่มอบความรักและการสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ให้กับแบมแบมเสมอมาและหวังว่าจะได้เห็นวัฒนธรรมแฟนคลับที่เติบโตด้วยความเคารพและเข้าใจซึ่งกันและกันต่อไป ต่อมาค่ะทางด้านของแบมแบมได้แชร์แถลงการณ์ฉบับนี้จากต้นสังกัดและระบุข้อความเพิ่มเติมค่ะว่า ผิดหวังกับคนบางกลุ่มจริงๆ ไม่คิดว่าคนที่ผมเรียกคนของเรา บางคนจะจิตใจมืดมัวขนาดนี้ มันน่าอับอาย ไม่กล้าที่จะร่วมงานกับใครอีกเลยครับ ถ้าคนบางคนจะย้อนกลับมาด่าผม อยากให้คุณลองดูคำพูดที่ออกมาจากปากของคุณ และการกระทำของตัวเองก่อนที่จะมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับ รอบนี้ผมจะไม่ยอมและจะดำเนินการตามกฎหมายจริงๆ ถ้าคุณไม่ให้เกียรติผมและคนของผม ผมก็จะไม่ให้เกียรติคุณเหมือนกัน และผมขอความร่วมมือแฟนคลับทุกคนในอนาคตนะครับ ไม่ควรตอบโต้ ไม่ควรหัวร้อน ไม่ต้องมาปกป้องผม ไม่ควรให้ค่ากับอะไรไม่ดีแบบนี้ การตอบโต้ทำให้ยิ่งกระจายกว้างขึ้นทำให้คนเห็นเยอะขึ้น การไม่สนใจ คือการปกป้องผมที่สุดครับ ขอความร่วมมือครับแบมแบมค่ะยังได้มีการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมอีกค่ะว่าให้โอกาสสุดท้ายนะครับ ออกไปจากชีวิตของเราทุกคนแล้วคุณจะปลอดภัย อย่ามาล้ำเส้นด้อยค่าของคนอื่นด้วยคำพูดของคุณอีก หลักฐานอยู่ที่นี่ทั้งหมดออกไปและขอให้คุณมีชีวิตที่ตกต่ำที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกเจ็บปวดและจุกอกที่สุดค่ะ เมื่อเห็นว่าทางแบมแบมได้มีการขึ้นข้อความบนสตอรี่อินสตาแกรมค่ะว่าอัลบั้ม Hometown นี้ คืออะไรที่ทำร้ายจิตใจผมที่สุดจะไม่มีมันอีก ผมจะกลับไปอยู่ในพื้นที่ของผมและไม่มาอีก ซึ่งหลังจากที่แบมแบมออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ค่ะ ประกอบกับการโพสต์สตอรี่ที่ทำให้แฟนๆรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดใจของแบมแบม แน่นอนค่ะว่าก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึง แล้วก็มีการนำเสนอข่าวทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น และแฮชแท็กแบมแบมก็ติดเทรนด์ X ในประเทศไทยด้วยค่ะต่อมาทางด้านของธามไทค่ะ ได้โพสต์รูปที่สวมกอดแบมแบมบนเวทีคอนเสิร์ตพร้อมกับเขียนข้อความให้กำลังใจค่ะว่า You are too real for all those negativity brother stay strong นายนี่จริงจังกับเรื่องลบๆจังเลยนะน้องชายเข้มแข็งไว้นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีแฟนคลับบางคนค่ะได้พูดถึงสาเหตุของเรื่องดราม่าครั้งนี้ค่ะว่า เรื่องเกิดจากคนที่ปากบอกว่าเป็นแฟนคลับ แต่ไปล้ำเส้นกับเพื่อนร่วมงานของเขาหวงศิลปินจนไปเม้นด่าใน IG เขาที่น้องไปเม้นคุยเล่นกัน จากนั้นค่ะก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยทำไมเขาหน่อยขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น นี่ขนาดไม่ใช่ติ่งวงเกาหลีไม่ได้ฟังเพลงเกาหลียังภูมิใจกับแบมแบมเลย เท่าที่เห็นข่าวเขาก็น่ารักดีออกทำตัวมาดีตลอด ไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแย่ๆทำไมมีคนไปว่าอะไรเขาหรอ จู่ๆเขาหน่อยขนาดนี้ที่ศิลปินเมาแล้วขับ หรือคนเป็นชู้กับผัวชาวบ้านคบซ้อนโลกสองใบเป็นหนี้เขาแล้วไม่คืน ที่หลายคนพวกนี้ทำไมคนไทยยังให้ที่ยืนเขาวะ เวลามีดราม่าก็พากันเห็นใจ บางคนบอกสนับสนุนผลงานไม่แคร์ดราม่านิสัยส่วนตัวด้วยซ้ำ และทำไมกับคนที่ควรเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวไทย ไม่เคยทำนิสัยแย่ๆให้ใครเสียหายทำไมแอนตี้ทำไมสร้างกรอบให้เขาเยอะจัง อ่อนโยนกับเขาบ้างดีวะโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้าไปคอมเมนต์ตอบค่ะว่า บางคนคลั่งจัดจริงๆ เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ได้เลย ตามด่าตามแซะคนรอบตัวเขา แม้แต่สร้างข่าวเท็จก็มี ไม่ได้เกิดแต่แบมแบม แต่เหมือนก่อนหน้านี้เขาก็อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้อยู่ช่วงหนึ่งอยู่แล้ว จากบางโพสต์ที่มีนัยยะสงสารเขาแบมแบมแคร์ทุกคนมาก และชาวเน็ตอีกรายค่ะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกค่ะว่า เห็นบางเม้นบอกว่าไปด่าศิลปินที่มาร่วมงานกับแบมแบมงงมากมีสิทธิ์อะไร เขาก็เพื่อนกันทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ confirm หรือยืนยันนะคะว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆเห็นใจแบมแบมที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ทำให้ลำบากใจมาก ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงค่ะซึ่งหากพูดถึงอัลบั้ม Hometown เนี่ยผลงาน masterpiece ของแบมแบมในเวอร์ชันภาษาไทยเลยล่ะค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นซุ่มทำมาปีกว่าเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆของเขาโดยเฉพาะแฟนๆชาวไทย ได้ภาคภูมิใจอัลบั้มนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ EP อัลบั้มนี้มีทั้งหมด 5 track ด้วยกัน เปิดด้วยเพลง Disco Pop DancingByMyself ที่ร่วมร้องกับแรปเปอร์หนุ่มธามไท และตามมาด้วยเพลง MoreThanFriend ที่ชวนให้เจฟซาเตอร์ศิลปินขวัญใจเพลง T-Pop ที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในรายการช่วงเอเชีย มาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งในเพลงนี้ ซึ่งเจฟเองก็ยังมีเครดิตในการแต่งเพลงนี้ด้วยค่ะ ตามมาด้วยเพลงรักใน White Summer กับ WONDERING ที่มีการปล่อยภาพมาก่อนหน้านี้ว่ามีนางเอกมิวสิกวิดีโอเป็นนักแสดงสาวชาวไทย อย่างณิชาณัฏฐณิชา มาร่วมสร้างสีสันท่ามกลางฉากหลังที่เป็นทะเลเมืองไทยอันแสนอบอุ่น แล้วก็มีฉากที่ทำให้แฟนๆต้องกรี๊ดสลบค่ะ กับเคมีเคใจที่เข้ากันแบบสุดๆของทั้งสองคน ตามมาด้วยเพลงสุดน่ารักอย่าง Greenlight ที่แบมแบมร่วมงานกับศิลปินหญิงอิ้งค์วรันธรเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของความรู้สึกที่อยากมีใครสักคนที่พร้อมจะไปไหนไปกันและอยู่เคียงข้างกันตลอดไป และปิดท้ายสุดยิ่งใหญ่ค่ะกับเพลงแนวป๊อปฮิปฮอปที่พูดถึงการทุ่มเททุกอย่างให้กับคนรักอย่าง AngelInDisguise ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ produce โดยนักร้องชื่อดังอย่าง PharrellWilliams ที่ทั้งสองคนก็เคยเจอกันมาแล้วในฐานะ House Ambassador และ Creative Director ของหลุยส์วิกตองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ แบมแบมยังได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ในเมืองไทย 2025 BamBamHomeTown Concert in Bangkok ที่จัดขึ้นที่ Thunderdome Stadium ค่ะ ในวันที่ 22 และ 23 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่วายมีดราม่าถล่มค่ะ ถูกชาวบ้านบริเวณเมืองทองธานีร้องเรียนหนัก เพราะเสียงดังเกินควบคุม จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันสนั่นโซเชียล ซึ่งทางด้านเพจดังอย่าง Drama Addict ค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่มีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องเสียงดังเป็นจำนวนมากอาทิเช่น สามัคคี 58/14 ห่างจากทันเดอร์โดม 7 โลเบสตึบๆสามัคคี 35 เบสแน่นๆพื้นบ้านเตียงสะเทือน ห่าง 9 กิโลเมตร ชัดเจนแทบเต้นตามได้ 2 คืนละ ยิ่งดึกยิ่งดัง ดังจนกระจกที่บ้านสั่นหลังเกิดดราม่าค่ะทางด้านของเพจผู้จัด iMe Thailand ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต แต่ชาวบ้านรอบพื้นที่เข้ามาร้องเรียนเรื่องเสียงดังจำนวนมากใต้ภาพของแบมแบมต่อมาค่ะทางเพจของ iMe Thailand ในนามของผู้จัดค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับชี้แจงค่ะว่าตามที่ได้รับแจ้งเรื่องปัญหาการใช้เสียงทางเราต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นและขอเรียนให้ทราบว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจต่อข้อร้องเรียนดังกล่าวเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนภายหลังได้รับการแจ้งเรื่องเราได้ประสานงานกับทีมงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทันทีเพื่อปรับลดระดับเสียงจากเดิมที่100 เดซิเบลลงมาเป็น 85-90 เดซิเบลโดยเร่งด่วนและหลังจากจบงานในวันดังกล่าวเราได้มีการประชุมหารือกับทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพื่อขอความร่วมมือในการปรับกระบวนการใช้เสียงให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดต่อผู้ที่พักอาศัยรอบพื้นที่สำหรับกำหนดการที่ยังมีความจำเป็นต้องใช้เสียงทางเราจะควบคุมให้อยู่ในระดับ 85-90 เดซิเบลในช่วงเวลาดังต่อไปนี้เวลา 18:20 น.ถึง 18:40 น.สำหรับรอบ sound check เวลา 20 น.ถึง 23 น.ในช่วงการดำเนินงานหลักรวมถึงได้มีการปิดลำโพงด้านบน4ใบเพิ่มเติมเพื่อลดการรั่วของเสียงที่จะออกไปสู่ภายนอกและปรับเสียง sub bass เสียงทุ้มลงจากปกติ เราต้องขออภัยอย่างสูงอีกครั้งต่อความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และขอยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างรอบคอบที่สุดเพื่อลดผลกระทบต่อผู้พักอาศัยโดยรอบ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับเรื่องราวล่าสุดหลังจากที่แบมแบมออกมาโพสต์เดือดในครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ